สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาทำเมนู หมูสับผัดไข่เค็มนะครับ ดูวัตถุดิบเราก่อน ก็จะมีหมูสับ มีไข่เค็มสองใบ แล้วก็มีพริก มีต้นหอมนะครับ อีกหนึ่งเมนูก็จะเป็น ผัดแตงกวาใส่ไข่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการและขั้นตอนการทำกันเลยครับผมไป ก่อนอื่นก็นำของมาล้างก่อนเลยนะครับ เช่นเคย วันนี้ฝนตกนะครับพัทยา นำต้นหอมมาหั่นฮะ เป็นท่อนๆ แล้วก็หั่นพริก แดงจินดาครับ เป็นท่อนๆอย่างนี้นะครับ เพราะเราต้องการรสชาติ texture ของเขา แล้วก็เตรียมเครื่องครับ หั่นแตงกวาเป็นแว่นๆฮะ แล้วก็เตรียมนางเอกของเราครับ คือไข่เค็ม เดี๋ยวเราจะหั่นเขาชิ้นเล็กๆนะฮะ สุดท้ายเนี่ย แล้วก็เราจะนำลงไปผัด โขลกกระเทียมครับ อ่า ตรงนี้เก็บเสียงนิดนึงฮะ ตั้งกระทะครับ เริ่มต้นด้วยเมนูแรกครับ คือผัดแตงกวา ใส่กระเทียมลงไปพอหอมได้ที่แล้วก็ยีๆนะฮะ พอเริ่มไข่เซ็ตตัวก็นำแตงกวาลงไปเลยครับ ปรุงรสชาติอ่อนๆนะครับ ก็จะมีน้ำมันหอย ฝาเขียว น้ำตาล พริกไทยนะฮะ ตามสูตร น้ำปลานิดนึงฮะ ใส่น้ำตาลลงไปด้วยแล้วก็คลุกเคล้าครับ เอาละครับ พอ เครื่องปรุงเริ่มซึมขึ้นได้ที่แล้วนะฮะ เราก็จะชิมรสชาตินิดนึง จากนั้นมาต่อด้วยหมูสับผัดไข่เค็มเลยนะครับ ใส่กระเทียมลงไปก่อนผัดให้หอมครับ แล้วก็ตามด้วยหมูสับ ผัดเขาให้สุกสักนิดนึง แล้วก็เพิ่มเติมด้วยเครื่องปรุงเลยไหมฮะ น้ำมันหอย พริกแดงจินดา พริกไทย น้ำตาลฮะ เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าไข่เค็มเราค่อนข้างที่จะเค็มนะฮะ เราต้องตัดรสด้วยน้ำตาล แล้วก็บรรเลงไข่เค็มลงไปเลยครับ จริงๆเมนูนี้ถ้ามีน้ำพริกเผาก็จะเสริมรสชาติมากนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้มีน้ำพริกเผาผมก็เลยผัดตามมีตามเกิดก่อนครับ ผัดให้เข้ากันครับ ให้เนื้อไข่เค็ม ซึมเข้าไปในหมูสับครับ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย โอ้โห ว้าว น่าทานมากดูควันขโมงเลยฮะ แล้วก็จะมี แตงกวานิดนึงกรอบๆครับ ใส่ข้าวลงไป ใส่กล่องครับ ไปทานมื้อเที่ยงฮะ ลองทำดูนะครับ หมูสับ